อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ การหาของในการใช้อัพพวกเครื่องยนต์ทั้งหลายนะครับหรือที่เรียกว่าที่เราเรียกกันจูนนะ เพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ แล้วพอดีตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ ผ่านช่วงเดือนแรก ๆมานะครับ ทรัพยากรบางอย่างก็จะกลายเป็นหาง่าย บางอย่างก็จะกลายเป็นหายากนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าไปเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ด้วยนะครับ เติมถูกกับเติมเองนะครับ ใช้ UID ในการเติมปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าสะดวกทักไลน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้มี ถ้าทักแอดมินไปมีเท่าไหร่นะครับ คือใส่โค้ดบอกเขาว่าโค้ด ODF 01 นะครับ ก็จะได้แพ็คราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้น ใครจะเติมรีบเติมนะครับ อ่ะ มาดูกัน วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องการหาของนะครับ เพราะว่าการหาของเนี่ยบางอย่างมันจะเปลี่ยนไปจากตอนแรกๆสิ่งที่บางอย่างมันหายากตอนนี้ก็จะหาง่ายขึ้นมา เช่นอันนี้เป็นต้นนี่อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น passive income ของเราอยู่แล้ว ซึ่งได้ทุกวันนะครับ ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ มันเป็นกลายเป็นสิ่งที่หาง่ายไปเลยนะครับ แล้วส่วนพวกตัวผมเปิดตรงนี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ ตัวอัปเกรดนะครับอ่ะส่วนตัวที่ตัวนี้คือเราจะหาได้อยู่แล้ว ส่วน 2 ตัวนี้บางทีมันจะมากับช่วงกิจกรรมหรือพวกกิลนะครับซึ่งเราจะมีในปริมาณที่สูงใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย แต่สิ่งที่ขาดจริงๆจะกลายเป็น 2 อย่างนี้แทนนะครับสองอย่างนี้จริงๆ ถามว่าหายากไหมไม่ได้หายากมากนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการหาของมันก็คือเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ สมมุตินะครับ สมมุติ นี่ อ่ะ สมมุติ ผมต้องการจะอัพ เจ้าตัวนี้ เนี่ยผมมีหมดเลยเห็นไหมแต่ว่าพอถึงตรงนี้ทำยังไง บางทีมันจะขาดยางสีฟ้าเลยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน เนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนก็คือจาก quest หลักแล้วก็จาก season อันนี้คือตัดทิ้งไปเลย แต่มันมีร้านค้าจากมอเตอร์โชว์นะครับ ร้านค้ามอเตอร์โชว์เนี่ยมันจะมีขาย 2อันเนี้ย สองอันเนี้ยเรายังหาได้เนี่ยแหละเราสามารถหาได้โดยการใช้ แต้มกาชาสีอันนี้ครับ ซึ่งถ้าเราเปิดกาชาเยอะพอมันมีไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่กับ2สีนี้แม้จะใช้เยอะก็เหอะนะครับ แต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะครับ แต่ปัญหาคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้คือสีทอง สีทองคือมันต้องเปิดได้เฉพาะตอนที่ได้รถม่วงนะครับ ได้รถม่วง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้2อันนี้ค่อนข้างมีมูลค่าที่สูง ถ้าคุณอัพหลายๆคันนะครับ ปัญหาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนี้แหละ จะเกี่ยวกับพวก2ตัวนี้นะครับ เพราะ2ตัวนี้ส่วนมากจะได้มาจากการที่ ได้มาจากการที่ ใช้พวก ตั๋วพวกนี้แลกนะครับ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างที่เคยบอกก็คือเล่นแต้มจนให้ถึง 1,300นะครับ ประมาณ 1,300เนี่ยมันก็จะมีแต่ละคันก็จะให้ไม่เหมือนกัน บางคันเป็นชิปเห็นไหมครับ บางคันก็จะเป็นอะไหล่เครื่องยนต์ อันนี้เป็นชิปเหมือนกัน อันนี้เป็นอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ มันก็จะมีแต่ละอย่างที่มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละอย่าง อันนี้ก็จะเป็นแชสซีนะครับ เห็นไหม ซึ่งทุกคันเนี่ยเราควรเล่นให้ 1,300อยู่แล้วนะครับ เพื่อให้ได้ทรัพยากรตรงนี้มานะครับ แล้วก็วิธีอื่นที่ได้มา มีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ VIP ครับ VIP เนี่ยมันจะทำได้ มันจะได้อยู่แล้วทุกครั้งที่อัพขั้นนะครับ VIP และที่สำคัญก็คือมีแพ็คใหม่อันหนึ่งที่มานะครับ คือแพ็คนี้นะครับ ซื้อเสร็จปุ๊บก็จะได้ 20 20 20 อย่างละ 20 นะครับ อันนี้ก็ราคา 30 บาท ประมาณ 30 บาท ถ้าให้ร้านซื้อก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าต้องเช็ค rate ดูว่าปัจจุบันเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้ก็จะอยู่ 7 วันนะครับ มันก็จะแบบมีแพ็คเด้งมาด้วย ได้เงินเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับแพ็คนี้นะครับ ใครยังไม่เติมก็เติมได้ติดต่อทางร้าน ได้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเติมกันทุกคนอยู่แล้วนะครับอ่ะ ส่วนไอ้อันเนี้ยผมพูดจริงๆมันผมในสำหรับผมนะ มันยังค่อนข้างถ้าคุณไม่รีบร้อนมากเกินไปอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่ามันถืออยู่ในหมวดที่แพงระดับหนึ่งเลยทีเดียว นะ โอเค ต่อไป แพ็คนี้เป็นแพ็คที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มีเพชรเหลือเยอะๆนะครับ ใช้เพชรเหลือเยอะๆแล้วคิดว่า ยังไม่ได้รีบจะเปิดรถในช่วงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะหาของเก็บไว้ก่อน ช่วงแรกๆตอนที่ตู้ 918 ยังไม่มา ผมก็จะซื้ออันเนี้ยอาทิตย์ละ10กล่องนะครับ ซื้อทีละ10กล่อง เพราะว่าบางทีมันก็ได้กุญแจ สุ่มได้กุญแจไอ้5กุญแจอย่าตัดไปเลย ผมซื้อมาหลายสิบกล่องละไม่เคยได้นะครับ เต็มที่อันเนี้ยออกง่ายสุดนะครับ สีขาวออกง่ายสุดนะครับ รองลงมาก็เป็นอันนี้ครับ เอ้ยรองลงมาเป็นอันนี้ มันจะได้อย่างนี้ได้เลือก1อัน25นะครับ แล้วก็อันนี้อันดับ3นะครับ อันนี้คือได้ยากพอสมควรนะ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เหมือนเปิดกาชา ถ้าเปิดกาชาได้สีขาวก็เสียใจนิดนึง แต่ก็ยังไปเปิดตู้ล่างได้ แต่ว่าถ้าได้สีแดงถือว่าเท่าตัวคุ้มทุน ถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่ก็ยังได้ของอัพนะครับ ได้อย่างละ25 25 25 25นะครับ ได้กล่องละ25 อันนี้คือถ้าเปิดตรงนี้จะได้กล่องหนึ่งมั้ง แต่อันนี้จะเป็นได้5กล่องนะครับ นะ อันนี้คือมันสีส้มมันจะได้เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะใช้เยอะกว่านะ อันนี้ก็น่าถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ถ้าใครแบบว่ามีเพชรเหลือๆนะครับ ก็เหมือนแบบ เอาดอกมากินหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช้แบบเผื่ออัพรถบ้างอะไรบ้างนะครับ ส่วนแพ็คพวกนี้จริงๆ 4,800 ถ้ามีก็ซื้อได้ แต่อย่างที่บอกคือช่วงนี้รถมันมาหนักๆกันอยู่อะเดี๋ยวผมเชื่อว่าซีซั่นหน้าเดี๋ยวพอจบ 918 ก็น่าจะหนักอีก ผมคิดว่า P1 ก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าใครอยากจะเก็บก็ต้องเก็บ แต่ถ้าตัดอันนี้ได้ก็ตัด แต่ถ้ายังมีเหลือหรือจะอยากจะรีบอัพจริงๆ ก็เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้อยู่เหมือนกัน เพราะผมก็เคยซื้อแพ็คนี้ไปเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ผมไม่แน่ใจว่าเดือนหนึ่งหรือเปล่านะแพ็คเนี้ยหรือว่านานเท่าไหร่เดี๋ยวหรือซีซั่นหนึ่งมั้งไม่รู้เหมือนกัน มันก็จะวนมาใหม่นะครับ ส่วนพวกเนี้ยจะอยู่ที่แพงแต่ว่ามันจะมีอยู่อันนึงกล่องที่มัน288ป่ะ280หรือ288อีกกล่องนึงผมซื้อไปละมันมีให้ดูไหมผมซื้อไปแล้ว ไม่มีนะครับ คือมันรู้สึกมันจะได้กุญแจ3ดอก นะมันได้กุญแจ3ดอกแล้วก็ของพวกของชุดของจูนนะประมาณนี้ อันนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ในการหาของนะครับ ไอ้พวกกิจกรรมหลักๆอ่ะคือผมอยากให้บอกให้เลยว่าอยากให้ลงให้เรียบร้อยนะครับ อย่างพวกกิจกรรมอย่างMax Extreme อะไรพวกนี้เห็นไหมพวกนี้ก็จะมีชิปแจกนะครับ พวกนี้จะแจกเป็นชิปนะครับ หรือไม่ก็เป็น สโมสรนะครับ พวก Endurance หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีของแจกด้วยนะครับ ก็จะมีของแจก แต้มที่สำคัญคือแต้มคลับนะครับ แต้มคลับนะครับ สามารถใคร โอ้กดผิด อะไรวะ โอเค อีกอันนึงก็คือนี่ แต้มคลับสามารถเอามาแลกพวกนี้ได้นะครับแลกพวกนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็แลกกุญแจได้ อันนี้เป็นรายเดือน เดือนละ2แจนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีGT for GT อยากอัพก็ได้นะครับ มันมีขาย30 เศษก็คือใช้ 9,000 ก็จะขึ้นได้อีก1 ECU นะครับ อันนี้ในกรณีที่แบบว่าคนต้องการจะขึ้นนะแต่อย่างที่บอกคือพวกนี้มันก็จะมีโปร มันก็จะมีราคาใช้แต้มขับซื้อได้ ผมถึงบอกว่าพวกนี้ถ้าเราลงกิจกรรมขับหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาครับ กับชิป2อย่าง เพราะว่าคุณดูจากจำนวนของที่เหลือของผมสิ เนี่ยคุณดูจากจำนวนที่เหลือของผม ผิด เนี่ยจำนวนที่เหลือของผมเนี่ยเห็นปะปัญหาหลักๆมันก็คือมันจะเป็นแค่ ชิปเนี่ยมันกิจกรรมมันมีให้เล่นเรื่อยๆมันอาจจะไม่เยอะมาก ส่วนไอ้อันเนี้ยเรากดรับเรื่อยๆมันก็จะพอๆกับชิปแหละ มันจะแบบมาเรื่อยๆในอัตราที่ค่อนข้างจะคงที่ในการเล่นหรืออะไรเงี้ยก็จะมาทีนี้หน่อย อันนี้ก็คือจะมาจากคลับอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอก แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือนี่ไอ้พวกนี้ ไอ้สองเนี่ยสองตัวนี้นะสองตัวนี้ตัวปัญหาเลย นะครับ ตัวปัญหาชีวิตมากๆ เพราะว่า มันต้องใช้ซื้อแล้วมันได้มันไม่ค่อยมีกิจกรรมที่มันได้มานะครับ มันก็ส่วนมากจะใช้อันแรก คนที่เปิดกาชาเยอะๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่คนที่เปิดกาชาน้อยๆเนี่ยสะเทือนแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้สีทองเนี่ยมันจะหายำลำบากนิดนึงนะสำหรับณปัจจุบันนะครับผม เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้ในการหาอัพ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็หมดไปเยอะ เพราะว่า ผมอัพ 918 ผมอัพ 918 พร้อมกับ Ford GT ขึ้นมา 2 คันเลยจาก0จากตอนเริ่มอ่ะจากเริ่มมา 5 จาก 5 มาถึง 25 เลย 2 คันนะครับ ก็เลยทำให้หมดทรัพยากรไปเยอะมากเลยเกลี้ยงอย่างที่เห็นนะ ตอนนี้ก็เลยไม่สามารถขึ้นในพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ อย่าเอาขึ้นมา ในคลาสบน เพราะว่าพวกนี้เนี่ย20นี่15นี่15เนี่ยยังขึ้นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทรัพยากรหมดน่าจะต้องชาร์จ รอรอบหน้าหรือไม่แน่อาจจะต้องแบบปล่อยวางบางคันเพื่อเก็บทรัพยากรในการทำเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆนะครับ การขึ้น 25 ได้หรืออะไรเงี้ยทำให้ status มันเต็มขึ้นมาทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นหรืออะไรเงี้ยรถมันก็จะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ช่วยให้อัตราเร่ง แต่บางทีอาจจะไปช่วยการเข้าโค้งหรือการอะไรเงี้ยมันทำบางทีก็ช่วยให้ทำให้เกิดความแตกต่างในการเล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทรัพยากรมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ แต่ว่าถ้าเติมโค้ดอย่าลืมใส่โค้ด ODF 01 ด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ